ลูก นะในสมุดลูกเขียนว่าคุณธรรมใดบ้างที่ทำให้วานร รอดพ้นจากการจับกินจากจระเข้เนี่ยจับกินลูกมีคุณธรรมอะไรบ้างที่ครูกุ้งบอกไปตะกี้ไง ครูกุ้งยังไม่สอนคุณธรรมก่อนนะลูกเขียนโจทย์เสร็จหรือยังคะ เขียนโจทย์เสร็จหรือยังลูก เบญญาภาเขียนโจทย์เสร็จหรือยังคะ ยังกุ้งให้เวลาอีก2 นาทีลูก2 นาที คุณธรรมลูก คุณธรรมตะกี้เราได้ฟังนิทานไปจบแล้วนะ2 เรื่อง วันก่อนครูฟ้าสอนไปเรื่องวรุณชาดก วันนี้ครูกุ้งสอนเรื่องวรรณรินชาดกลูก คุณธรรมเราเรียนด้วยกัน2 เรื่องป.2 ของเรานะ ตัวละครในเรื่องก็คือมี1พญาวานรก็คือจระเข้ผู้ยิ่งเอ้ยโทษทีพญาวานรก็คือลิงผู้ยิ่งใหญ่ในเรื่อง อันดาลูกเราโจทย์เสร็จหรือยัง ยังครับยังครับโอเคลูกเสร็จแล้วนะ ครูจะไปต่อได้ยังคะ จะไปต่อได้ยังเอ่ย ครูย่อจออยู่ไม่อยากให้เต็ม ครูไปได้ยังคะ วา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 เราโจทย์เสร็จได้ยังลูก เสร็จแล้วนะดูลูกคุณธรรมใดบ้างที่ทำให้พญาวานรรอดพ้นจากที่จระเข้จับกินลูกมีคุณธรรม4 อย่างลูก ลูกใครยังลอกโจทย์ไม่เสร็จตรงนี้มีไหม การติพัฒน์เสร็จหรือยัง น่าจะเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะลูกนะ มี4 ข้อด้วยกันคุณธรรมนั้นมี4 ข้อ กุ้งเลื่อนจอแป๊บนึง ลูกดูเลยนะคะ มี4 ข้อ เสร็จหรือยังคะ ให้เวลาอีก2 นาที2 นาที2 นาทีนะ งบไป2 นาทีลูก ลูกทีนี้ลูกมาดูข้อ1คุณธรรมข้อที่1ก็คือสัจจะลูก สัจจะคือความจริงลูก ข้อที่1ลูกเขียนว่าสัจจะเลยเขียนถูกไหมดูทีนี้มาดูข้างบนเลยลูก ข้อที่1คุณธรรมมี4 ข้อ คุณธรรมข้อที่1คือสัจจะลูกสัจจะเดี๋ยวกุ้งเลื่อนจอให้ชัดนึง สัจจะคือความจริงลูก ข้อที่1คือสัจจะลูกที่4 ข้อตะกี้ลูกเขียนข้อ1ก่อนสัจจะคือการพูดความจริงลูกเขียนว่าสัจจะคือการพูดจริงลูกเราไม่ได้โกหกใคร อย่างเช่นลูกมาโรงเรียนเนี่ย คุณครูถามว่า วันนี้ลูกทำการบ้านเสร็จไหมคะ แท้จริงลูกไม่ได้ทำการบ้านมาส่งคุณครูเลย แต่ลูกบอกครูกุ้งว่าเสร็จครับ นั้นลูกไม่มีสัจจะต่อคุณครูเลยเพราะว่าลูกไม่ได้พูดความจริงลูกโกหกครูใช่ไหมอันดาลูกใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ย อันดา ใช่ไหมคะอันดา ใช่ไหมลูกสมมติว่าลูกมาโรงเรียนถึงครูกุ้งถามว่า วันนี้อันดาทำการบ้านเสร็จไหมคะแท้จริงอันดาทำการบ้านไม่เสร็จเลยแต่อันดาเนี่ยตอบครูกุ้งว่า เสร็จค่ะแสดงว่าหนูเนี่ยพูดความจริงกับคุณครูไหม
ไม่
ไม่พูดความจริงใช่ไหมคะแสดงว่าลูกขาดคุณธรรมอะไรคะ ขาดสัจจะลูกโอเคลูกเสร็จแล้วยังคะข้อที่หนึ่งสัจจะลูก
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครูกุ้งไปข้อที่สองคุณธรรมข้อที่สองก็คือ ธรรมะลูก ธรรมะลูกเขียนเลยข้อที่สองคุณธรรมข้อที่สองคือธรรมะลูก คุณธรรมข้อที่สองคือธรรมะ คุณธรรมข้อที่สองคือธรรมะ เขียนทันไหมกรข้อหนึ่งกรเสร็จหรือยังคะ กร เสร็จแล้วนะโอเคข้อที่สองคือธรรมะ ธรรมะก็คือการคิดพิจารณาด้วยเหตุผล การคิดพิจารณาก็เหตุผลก็หมายความว่า สมมติว่าลูกมาโรงเรียนปุ๊บ ลูกเนี่ยเกิดปวดท้องโดยกระทันหันเลย ลูกมาบอกคุณครูว่า วันนี้ผมไม่สบายครับผมปวดท้องมาก นั่นแหละลูกก็มาบอกคุณครูเลยลูกก็คิดพิจารณาก่อนที่จะมาบอกคุณครูว่า เราไม่สบายแสดงว่าเราก็มีธรรมะอยู่โอเคนะข้อที่สองคือธรรมะ ธรรมะก็คือการคิดพิจารณาด้วยเหตุผลนะคะ ด้วยเหตุผลก็เรียกว่ามีธรรมะมีธรรมะ มีธรรมะ เสร็จแล้วยังข้อที่สอง เสร็จไหมลูก ข้อที่สองเสร็จไหมคะ เสร็จไหมลูกเสร็จไหมพวกเราอยู่ข้อที่สอง ข้อที่สองได้เสร็จแล้วนะครูไปข้อสามได้ยังคะ พอนี่ เสร็จแล้วยังลูกข้อที่สอง เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะโอเคลูกมานี้มาดูข้อที่สามลูก ข้อที่สามลูกเขียนว่า ทิติ ทิติลูกข้อที่สามทิติลูก ทิติ ทิฏฐิคือความเพียรพยายามในการทำงานที่ชอบ เราเป็นนักเรียนเนี่ยเราต้องมีความขยันหมั่นเพียรในการเรียน กลับถึงบ้านลูกต้องไปทบทวนบทเรียนทำงานที่ค้างๆที่ครูกุ้งสั่งหรือว่าคุณครูคนไหนสั่งเนี่ยทำให้เสร็จ แสดงว่าเรามีทิฏฐิเหมือนกัน เหมือนในเรื่องวรรณรินชาดกเห็นไหมพญาวานรเนี่ยมีความเพียรพยายาม ที่จะข้ามฝั่งเนี่ยไปหาผลไม้กินเห็นไหม ถ้าไม่มีความเพียรพยายาม จะข้ามไปได้ไหมเอ่ยข้ามไปไม่ได้จะไม่ถึงฝั่ง ข้อที่3ก็คือทิฏฐิลูกคือความเพียรพยายาม ข้อที่3ความเพียรพยายาม ข้อที่3ความเพียรพยายาม ความเพียรพยายามในการทำงาน ในการเรียนได้หมดเลย เขาเรียกว่าความเพียรพยายามลูก ถ้าเราไม่มีความพยายามหรือความเพียรความขยันเนี้ยเราจะไม่ประสบความสำเร็จลูก เราจะขาดคุณธรรมข้อหนึ่งข้อใดไปไม่ได้ โอเคนะ พอเพียงเสร็จได้ยังพอเพียงลูก
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วค่ะต่อไปข้อสุดท้าย คุณธรรมข้อสุดท้ายก็คือ จาคะลูกจาคะ จาคะก็คือความเสียสละความเสียสละ ความเสียสละความเสียสละเช่น พอเพียงเนี้ยมาโรงเรียน มีดินสออยู่3แท่ง นะคะแต่ก้อนเนี้ยนั่งข้างพอเพียงอยู่ก้อนไม่มีดินสอ แต่พอเพียงบอกว่าก้อนเอาดินสอเราไปใช้เถอะเรามีหลายแท่ง แสดงว่าพอเพียงเนี้ยมีความเสียสละรู้จักแบ่งปันให้เพื่อนโอเคนะนี่คือการแบ่งปันการเสียสละเขาเรียกว่าจาคะลูก4ข้อ เสร็จแล้วยังคะ4ข้อนี้ เสร็จแล้วนะใครยังไม่เสร็จบ้างมีไหมเอ่ย มีไหมเอ่ยใครยังไม่เสร็จมีไหมคะ โนเบลโนเบล โนเบลอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
อยู่ค่ะโนเบลเสร็จแล้วยังลูก4ข้อ
เสร็จแล้วค่ะ
ข้อที่1ว่ายังไงเอ่ยบอกครูกุ้งใหม่ซิข้อที่1คือ
สอง
คุณธรรมข้อ1ว่ายังไงคะตะกี้เลยสมุดที่ลูกเขียนไปอ่ะ ข้อที่1คืออะไรคะคุณธรรมมี4ข้อ จากเรื่องวรรณรินชาดกใช่ไหมคะ มี4ข้อไหมคะโนเบล
มีสี่ข้อค่ะ
ข้อที่1บอกครูกุ้งสิว่ายังไงคะ
สัจจะคือพูดจริง
ลูกข้อ1คือสัจจะถูกต้องข้อที่2คืออะไรคะ1สัจจะ
ชนะ
2ธรรมะลูกอ่านว่าธรรมะ
ธรรมะคือการคิด พิจารณาด้วยเหตุ
ใช่ตัวข้อที่3ลูกข้อที่3มีว่า ข้อที่3คืออะไรคะ โนเบล
ทิฏฐิคือความเพียรพยายาม ทำการงานในทางที่ชอบ
ต่อไปข้อสุดท้ายคือ
จาคะคือความเสียสละ
จาคะคือความเสียสละลูกโอเค นี่เรียกคุณธรรมในเรื่องวรรณรินชาดกใช่ไหมคะ ใช่นะคะต่อไป ใครยังไม่เสร็จบ้างสี่ข้อนี้ ใครยังไม่เสร็จมีไหมเอ่ย มีไหมคะไม่มีคะใครยังไม่เสร็จสี่ข้อ พิญญาดาเสร็จหรือยัง พิญญาดาคะเสร็จหรือยังลูกสี่ข้อ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะทีนี้ใครเสร็จแล้วลูกไปหยิบหนังสือสังคมขึ้นมาลูกสังคมขึ้นมาเลย ลูกหยิบหนังสือสังคมขึ้นมา หนังสือสังคมเล่มนั้นถูกต้องพอเพียงลูก ลูกไปดูหนังสือสังคมที่ครูฟ้าสอนค้างไว้หนึ่งเรื่อง อยู่ในหน้า28ลูกดูหน้า28สิ อยู่หน้า28ที่ครูฟ้าสอนให้ครูอุ้มมันก่อน อยู่หน้า28ลูกไปแล้วยังไปข้อ 1.2 วรรณรินชาดกลูก วรรณรินชาดก เจอไหมคะ ลูกเจอไหมเจอไหม ใครยังหาไม่เจอบ้าง ใครยังหาไม่เจอบ้างเอ่ย มีไหมลูกมีไหม เจอแล้วนะคะลูกดูเลยบอกว่าวานรินชาดกอ่านว่าวานรินทชาดกลูกอ่านยากนิดนึงวานรินทชาดกเนี้ยดูลูกดูข้อหนึ่งตามไปพร้อมครูอุ้มเลยเขาบอกว่าข้อหนึ่งจระเข้ตัวเมียต้องการกินหัวใจของพญาวานร เห็นไหมจระเข้ตัวเมียมีในเรื่องเขาตั้งท้อง ข้อที่สองจระเข้อ้าปากรอพญาวานรที่จะกระโดดไปหา ข้อที่สามพญาวานรกระโดดเหยียบหัวจระเข้แล้วกระโดดข้ามฝั่งไปอยู่ อีกฝั่งไปอยู่อย่างรวดเร็ว ข้อที่สี่พญาวานรสังเกตเห็นว่าความผิดปกติจึงใช้สติปัญญาเนี่ย คิดลวงจระเข้ให้ตายใจ สุดท้ายข้อห้า จระเข้วางแผนไปนอนนิ่งอยู่บนก้อนหินจาก5ข้อนี้เหตุทางข้อไหนเกิดขึ้นเป็นอันดับแรกลูก ดูก่อน5ข้อข้อไหนเกิดอันดับแรกเบญญาภาคะ ถามเบญญาภาลูกข้อไหนเกิดขึ้นเป็นอันดับแรกลูกต้องเติมที่เป็นรูปรถข้างล่างสุดอ่ะ ข้อไหนคะจาก5ข้อนี้ข้อไหนเกิดขึ้นเป็นอันดับแรก ข้อไหนเอ่ย
ข้อห้าค่ะ
ข้อ5เหรอข้อ5ข้อตอบถามว่ายังไงเอ่ยจระเข้ไปนอนอยู่ก่อนไหมยังไม่ได้ไปนอนเลยลูกยังไม่ได้ไปนอนคิดใหม่คิดใหม่ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดใหม่สิข้อไหนคะ มีคนยกมือแล้วแต่กี้โพนี่โพนี่โพนี่ถามโพนี่นะคะ โพนี่ลูกข้อไหนเกิดขึ้นเป็นอันดับแรก
ข้อหนึ่งค่ะ
ข้อหนึ่งลูกเขียนข้อหนึ่งข้างล่างสุดเลยเขียนข้อหนึ่ง เขียนข้อหนึ่งเป็นอันดับแรกข้อหนึ่งนะ ข้อหนึ่งเกิดขึ้นเป็นอันดับแรกเพราะตัวเมียอยากกินหัวใจของพญาวานรลูกเขียนเลขหนึ่งยังคะ
เขียนแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะคะต่อไปข้อหมายเลขต่อไปหมายเลขอะไรเอ่ย พิญญดาพิญญดาลูก หมายเลขถัดไปคือหมายเลข หมายเลขอะไรคะพิญญดา เดี๋ยวนะหมายเลขอะไร
หมายเลข5ค่ะ
หมายเลข5ถูกต้องเลย
จระเข้วางแผนไปนอน นิ่งบนแผนหินค่ะ
บนแผ่นหินจระเข้ไปนอนอยู่ข้อหนึ่งตัวเมียอยากกินข้อที่สองจระเข้ไปนอนรออยู่ใช่ไหม ต่อไปข้อที่ต่อไปคือหมายเลขอะไรคะ
ค่ะ
ใครอยากตอบใครอยากตอบ show me your hand ใครอยากตอบ ใครอยากตอบเอ้ยมีไหมวาวาใช่ไหม พวกอ่านผิดไหมคะ วาวาเพื่อนบอกว่าหมายเลขหนึ่งหมายเลขห้าและหมายเลขอะไรต่อลูก
หมายเลข4ค่ะ
หมายเลขสี่โอเคพญาวานรก็สังเกตเห็นก้อนหินนั้นผิดปกติใช่ไหมคะโอเค เหลืออีกสองตัวเลือกใครเอ่ย อยากฟังเสียงผู้ชายอ่ะ ไม่มีผู้ชายยกมือเลยครูอยากฟังเสียงผู้ชายจัง ไม่มีเลยเหรอผู้ชายในห้องนี้มีไหมคะ มีไหมเสียงผู้ชายอ่ะก้อนเห็นก้อนแล้ว ก้อนครับข้อไหนเอ่ย1 5 4แล้วก็ข้อไหนก่อน ข้อไหนคะ
2ครับ
ข้อที่สองโอเคข้อที่สองก็จระเข้อ้าปากพญาวานรก็โดดไปอยู่บนหัวของจระเข้เขาบอกว่าธรรมชาติของจระเข้เนี่ยมันอ้าปากปุ๊บตามันจะปิดนะคะ ข้อที่สองสุดท้ายต้องเป็นเลขอะไรเอ่ย เหลืออยู่หนึ่งตัวเลือกก็คือหมายเลขสามโอเคลูกหมายเลขสาม หมายเลขสามนะทีนี้มาดูสุดท้ายเลยลูกเปิดไปหน้าสองเอ้ยหน้า29ลูก หน้า29หน้า29ตอนที่สามเลยลูกตอนที่สามเลย ตอนที่สามเลยข้อที่สามนักเรียนวาดภาพระบายสีตัวละครในชาดกมาหนึ่งตัวละคร ตัวละครที่ลูกเรียนตะกี้ไง ลูกเรียนตะกี้วานรินทชาดกมีตัวละครอยู่สองตัวคือพญาวานรก็คือลิงอันที่สองก็คือจระเข้ ลูกจะวาดสัตว์ตัวไหนก็ได้ที่ลูกชอบมาหนึ่งตัวอย่าเพิ่งวาดก่อนนะ ทีนี้เรามาดูข้อ 3.1 ก่อนลูกมาดู 3.1 ก่อนเขาบอกว่าตัวละครที่ลูกวาดคืออะไรถ้าใครวาดลิงลูกเขียนว่าลิงใครวาดจระเข้ก็เขียนว่าจระเข้โอเคนะ ลูกเขียนเสร็จหรือยัง ครูสอนเกินเวลาไปสักนิดนะเดี๋ยวไม่ทัน ต่อไปใครวาดลิงเขียนลิงใครวาดจระเข้เขียนจระเข้ ต่อไป 3.2 จากชาดกเรื่องลูกต้องเขียนว่า วานรินทชาดก วานรินทชาดกลูกเขียนถูกไหมคำว่าวานรินทชาดก ถ้าเขียนไม่ถูกลูกดูที่ข้อ2ใหญ่ลูกข้อ2ใหญ่ที่หัวข้ออยู่จะมีในข้อ2ใหญ่ใครเขียนไม่ถูก วานรินทชาดกลูกจะมีทาง บนสุดของหนังสือลูกอ่ะ จากชาดกเรื่องวานรินทชาดก วานรินทชาดก วานรินทชาดกเสร็จไหมครับ วานรินทชาดก วานรินทชาดก ต่อไปข้อที่3ข้อที่3ลูกต้องทำพร้อมคุณครูแล้วล่ะ เขาบอกว่าข้อคิดที่ได้จากชาดกคือข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้คืออะไร ลูกเขียนเลยว่าผู้ที่มีปัญญาลูกปัญญาโยผู้หญิง2ตัวนะ ผู้ที่มีปัญญาลูก นะครูไปช้าๆ ผู้ที่มีปัญญา ปัญญาหญิง2ตัวลูก ผู้ที่มีปัญญา ผู้ที่มีปัญญา สามารถแก้ปัญหาได้ ผู้ที่มีปัญญาสามารถแก้ปัญหาได้ ผู้ที่มีปัญญาสามารถแก้ปัญหาได้ อันนี้ก็คือข้อคิด นะ ผู้ที่มีปัญญา สามารถแก้ไขปัญหาได้ ผู้มีปัญญาสามารถแก้ไขปัญหาได้ลูก เสร็จหรือยังคะ เดี๋ยวภาพเราค่อยวาดก่อนให้กินข้าวก่อนแล้วกลับมาวาดภาพ หิวแล้วใช่ไหม ต่อไปข้อที่4ลูกอ่านดูข้อ4สิคะ นักเรียนจะนำข้อคิดที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ลูกก็ตอบว่าใช้สติปัญญาลูกอ่านข้อที่4 3.4 นะใช้สติปัญญาที่ข้อ 3.4 ลูก ใช้สติปัญญาปัญญายอหญิง2ตัวใช้สติปัญญา ใช้สติปัญญา อย่างรอบคอบ ใช้สติปัญญาอย่างรอบคอบ ใช้สติปัญญาอย่างรอบคอบ ก่อนที่จะลงมือ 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 ทำสิ่งต่างๆลูก ทำสิ่งต่างๆ ทำสิ่งต่างๆปานภัสทันไหมคะ ทันนะ ต่อไป อ๋อคนที่ทันยกมือโอเคครูกุ้งเห็นอยู่ลูกใส่สัญลักษณ์มือก็ได้เคยทำทันโอเค เบญญาภาทันแล้วกรวริศ โอเค ต่อไปข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายแล้วลูก เมื่อนำข้อคิดที่ได้ไปปฏิบัติจะเกิดผลอย่างไร คิดซิข้อคิดที่ได้เนี่ยนำไปปฏิบัติจะเกิดผลยังไงเอ่ยเขาบอกว่า ต้องตอบว่า แก้ปัญหาต่างๆได้ แก้ปัญหาต่างๆได้ ลูก แก้ปัญหาต่างๆได้ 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 ทีนี้ลูกไปทานข้าวให้เสร็จ แล้วก็มาวาดรูปตรงนั้นระบายสีด้วยนะ วาดตัวละครที่ลูกเขียนไปอ่ะใครเขียนว่าลิงก็ต้องวาดลิง ใครเขียนจระเข้ไปก็ต้องอ๋อวาดเสร็จแล้วโอเค ตัวอะไรเอ่ยครูมองไม่ชัดเลยเดี๋ยวส่งให้ครูดูใหม่สิ โอเคโอเควาดเสร็จแล้วเก่งมาก ทีนี้น้องทำให้เสร็จนะลูกไปทานข้าวแล้วก็เรียนภาคบ่ายต่อ วันนี้สวัสดีครับสวัสดีค่ะโอเคลูก